การให้เกียรติและการให้โอกาส และการดึงศักยภาพของแต่ละบุคคลมาให้เป็นประโยชน์ต่อชาติและแผ่นดินนั้น เป็นเรื่องที่น่าพึงกระทำและสังคมโลกกำลังให้ความสนใจ และกำลังมองหาโอกาสในการที่ทำให้คนเหล่านั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขในสังคมนี้ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายจิรศักดิ์คุณประสิทธิ์ชิชัย อชื่อเล่นชื่อบาสครับ อายุยี่สิบเจ็ดครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาววรรณาชิมชาติ เป็นแม่ของน้องน้องจิรศักดิ์คือน้องบาสนี่ค่ะ เขาจะชอบจินตนาการแบบอันนี้เป็นของตัวเองเขาจะคิดว่าเขาจะต้องสร้างบ้านสร้างกระต๊อบอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาจะมีบ้านเป็นของตัวเอง แล้วเขาจะทำเป็นสวนสัตว์ จะมีพวกจระเข้อะไรอย่างเงี้ยของเล่นนะคะ เป็นของเล่น เป็นสัตว์อะไรทุกชนิดเนี่ย พวกม้าลายพวกอะไรเนี่ย เขาจะทำอย่างเงี้ยเขาจะวาดตลอดวาดรูปตลอดค่ะ วาดไว้ดู ก็เลี้ยงแบบไม่พิเศษหรอกค่ะ เป็นเลี้ยงธรรมดาคือแม่ทำงานแม่ก็ต้องกระเตงเขาไปด้วย ไปส่งโรงเรียนก็ต้องพาเขาไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือแม่ทำงานทำงานเทศบาลปากเกร็ดมา สิบหก ปีแม่ก็ต้องพาเขาไปด้วยค่ะ เพราะไม่มีคนดูแล ต้องต้องเลี้ยงเองดูแลเดี่ยว แม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ พ่อเขาก็ไปอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ทุกอย่างคือแม่แม่จะทำอะไรแม่จะหมายถึงอาหารเนี่ยแม่จะกินอะไรเขากินได้หมดค่ะ ภูมิใจในตัวเขามาก เพราะว่าเขาทำให้เราคิดได้ว่าเออการที่มีลูกพิการเนี่ยมันเป็นยังไงเลี้ยงลำบากขนาดไหน แต่เราก็ต้องทนแต่เรารักเขามาก คือพ่อเขาไม่ค่อยได้ดูแลเขาก่อนนอนนี่เขาจะกอดเขาจะรักแม่เขาจะหอมแม่เขาจะนวดให้แม่ตลอดเขาถามว่าแม่เมื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้น้องมีบัตรประจำตัวคนพิการได้เบี้ยยังชีพใช่ไหมเดือนละแปดร้อยนะคะ แล้วก็ได้สิทธิ์ไปกู้เงินแบบไม่มีดอกเบี้ยค่ะ กู้ไปก็ไปทำสวนผักต่อยอดญาติญาติของพ่อเขาอะนะก็ทำสวนอยู่แล้ว ก็ไปซื้อพวกปุ๋ยพวกน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เงินตรงนี้ช่วยเหลือมา ปลูกผักกาดหอม ปลูกผักคะน้ากวางตุ้ง พวกผักชีอะไรอย่างเงี้ยผักแล้วแต่ผักอายุอายุสั้นอายุยาวรายได้ จากสวนผักก็ดีขึ้น คือมาจุนเจือครอบครัวให้ดีขึ้น จากกู้เงินของเด็กพิการมาช่วยเหลือได้เยอะมากค่ะ จะเชิญชวนคนพิการทั้งประเทศนะคะ ให้มาทำบัตรประจำตัวคนพิการ เพื่อจะได้สิทธิ์ที่รัฐบาลช่วยหรือดูแลคนพิการให้ดีขึ้น จะได้มีอนาคตที่ดีขึ้นเพื่อลูกนะคะ เด็กพิการทั่วประเทศค่ะ
ตามสิทธิประโยชน์และความคุ้มครองคนพิการ โดยมีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการคอยให้คำแนะนำ คนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการแล้ว จะได้รับการคุ้มครองสิทธิคนพิการ ด้านการประกอบอาชีพและการมีงานทำ ในเรื่องการฟื้นฟูสมรรถภาพด้านอาชีพ การให้บริการที่มีมาตรฐาน การคุ้มครองแรงงาน มาตรการเพื่อการมีงานทำ ตลอดจนได้รับการส่งเสริมประกอบอาชีพอิสระ และบริการสื่อสิ่งอำนวยความสะดวก เทคโนโลยีหรือความช่วยเหลืออื่นใด เพื่อการทำงานประกอบอาชีพของคนพิการ สิบหก กันยายน กรมประชาสงเคราะห์กรุงเทพ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โดยกรมส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยนางสาวสรัญพัฒน์ อนุมัติราชกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พร้อมด้วยข้าราชการในสังกัด เข้าร่วมพิธีมอบรางวัลเลิศลัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะในผลงานชีวิตติดล้อค่ะ
โดยมีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธี และแสดงความยินดีกับหน่วยงานที่ได้รับรางวัล จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ สนับสนุนการผลิตโดย กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บริษัทคิตตี้และประเทศไทยจำกัด ผู้จัดจำหน่ายอาหารสุนัขปันปันแม็ก ครบถ้วนโภชนาการ ทุกเม็ดคือความอร่อย อาหารแมวแม็กแคทฟู้ด อาหารแมวสูตรความเค็มต่ำ บำรุงสุขภาพคนและผิวหนัง ผลิตจากโรงงานมาตรฐานไอโซ คิดถึงแมว คิดถึงคิตตี้เลิฟ